ที่สวนพุทราบ้านโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นายนิพนธ์อิงภู นายกเทศมนตรีตำบลโพน พร้อมสื่อมวลชน มุดมุ้งเข้าติดตามการเจริญเติบโตของผลพุทราสายพันธุ์ พุทรานมบ้านโพน ที่กำลังได้อายุเก็บเกี่ยวผลผลิต โดยคาดการณ์ว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตออกสู่ตลาดเต็มที่ในช่วงกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไป ขณะที่บริเวณท้องทุ่งทั้งสองฝั่งถนนสายบ้านโพนคำม่วงสามชัย จะพบกับสีขาวละลานตาด้วยพุทราที่เกษตรกรได้กางมุ้ง เพื่อป้องกันเพลี้ยและแมลงรบกวน รวมทั้งเป็นการควบคุมอุณหภูมิเพื่อรักษาคุณภาพรสชาติของพุทราให้หวานอีกด้วย และนอกจากนี้ที่บริเวณริมถนน เยื้องศูนย์ศิลปวัฒนธรรม ผู้ไทยบ้านโพน ยังคงมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหลายราย ตั้งแผงเพื่อเป็นจุดจำหน่ายพุทราบรรยากาศเริ่มคึกคัก เงินสะพัดวันละหลายหมื่นบาท นายนิพนธ์อิงภู นายกเทศมนตรี ตำบลโพน กล่าวว่าพุทราบ้านโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคมานานกว่า 30 ปี โดยมีการพัฒนาสายพันธุ์และรูปแบบการเพาะปลูก การดูแล เช่นการกางมุ้ง ผสมกับน้ำนมหมักรสต้นพุทราจึงเป็นที่มาของพุทราสายพันธุ์นมสด ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อว่าพุทรานมบ้านโพน อีกหนึ่งอัตลักษณ์ของบ้านโพนควบคู่กับไหมแพรวบ้านโพน สร้างรายได้รวมให้กับเกษตรกรไม่ต่ำกว่าปีละ 100 ล้านบาท อย่างไรก็ตามในช่วงของวันที่ 27-29 มกราคม ปี 2566 เทศบาลตำบลโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์จะได้มีการร่วมกับทุกภาคส่วน จัดงานมหัศจรรย์ถิ่นผู้ไทย ราชินีไหมแพรวา พุทราหวานของดีกาฬสินธุ์ซึ่งถือเป็นงานประจำปีระดับจังหวัด เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมแพรวา และเปิดตลาดพุทราหวานบ้านโพน จึงขอเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยว มาร่วมมุดมุ้งบายนมชมสวนร่วมกัน
ราชินีไหมแพรวา พุทราหวานประจำปี 2566 ที่เทศบาลจะจัดขึ้นในวันที่ 27-29 มกราคม 2566 ในปีนี้ ขอเชิญพี่น้องมาเที่ยวมาชมมาชิมมาช็อปสินค้าผ้าไหมแพรวาสวยๆ แล้วก็มาชิมพุทราหวานๆมามุดมาแลนลี่นะครับแลนลี่มุดมงบายนมชมสวนมาทันที่เทศบาลตำบลโพนครับ